สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอซิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูฝรั่งเนาะจ๊ะเนาะก็คือมันบดเฮ็ดแบบง่ายๆสไตล์ KPP บ่ได้มีหยังยุ่งยากนะจ๊ะเนาะมื้อนี้จะกินข้าวกับพ่อใหญ่ มันฝรั่ง มาปอกเปลือกเนาะบางคนก็บ่ต้องปอกด้วยจ้ะเอาไปต้มแล้วก็มาปอกทีหลังก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะแต่ไอถนัดแบบนี้เดี๋ยวไอก็จะปอกเลยเนาะ ล้างแล้วด้วยจ้ะ นี่เป็นมันออกแดงๆแล้วก็เอาอันนี้มาผสมเนาะ สีเหลือง ใส่ถุงมือคือจ้ะสุดท้ายก็ถอดเนาะบ่ถนัดจ้ะ ปอกอายมีแนวปอกอยู่แต่อายบ่ถนัด มีดนี่ถนัดที่สุดแล้ว จากนั้นเราก็เอาไปล้างเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศดีดีมันนี่มีแดด แต่มันออกข้างนอกบ่ได้ ออกข้างนอกไม่ได้เลย จักสิไปไสขึ้นฮอดหอย น้องเพิ่นให้อายไปหา หอย เม่นเนาะเดี๋ยวอายพาไปได้จ้ะให้ภาวะมันกลับมาสู่ปกติก่อนเนาะอายก็ขึ้นฮอดหอยคือกัน หั่นเป็นชิ้นเนาะจ้ะเนาะมันจะสุกไว ถ้าเป็น แบบอันนั้นมันสิสุกยาก ต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือใส่ น้ำมันมะกอกลงไปนะจ๊ะ ไอมาเด็ด พาสลีย์เนาะ ถึกทากกินเมิดพาสลีย์ไอ ส้มมาจิ้มเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่ามันสุกหรือยัง ยังจ้ะ สุกแล้วเนาะเดี๋ยวสิบดด้วยจ้ะเทลงภาชนะ คนบ่มักเละๆก็ใส่ส้อมจิ้มเลยด้วยจ้ะ ก็มีเนย เกลือจ้ะ แล้วก็ ครีม แต่ว่าพ่อใหญ่ของไอเพิ่นมักแบบเละๆเนาะไอต้องใช้เครื่องมาบด เครื่องที่ไอใส่บดทุกอย่างเดี๋ยวไอใส่เครื่องบดเลยเนาะ มื้อนี้อาจจะกินมันบดกับปลาแซลมอนลมควันเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ละมุนมาก พาสลีย์ลงไปจ้ะ ประดับเล็กๆน้อยๆเนาะตามที่มี พาร์มาซาน พร้อมเสิร์ฟ ของอายเนาะ กินกับปลามันนี่ใส่ชีสลงไปตามชอบ ความอร่อยอยู่ที่การใส่ใจจะใส่ไปโลด เสร็จแล้วค่ะ ไปกินข้าวกันบาทนี่ โอเค darling ready
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Today we have a lunch together.
Yeah. My God, it's a very nice mashed potato, very
Yeah, smooth.
smooth. Good.
อร่อยมาก
It's like cream. Huh? Mm.
อร่อยนะ
Mm. Oh là là.
You like that better than
Mm.
อร่อยมาก
Yeah, very interesting.
มันแบบว่า smooth นะมาเนาะ อร่อย
Mm.
ลองเฮ็ดเบิ่ง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเลยจ้าสำหรับคนที่มักแบบว่า แบบนี้แบบเละๆคือโจ๊กอ่ะ
It's only potatoes?
I add butter,
Ah.
cream,
Mm.
sauce. อร่อย อร่อยไหม
Yeah, I mac.
อร่อยไหม
Yeah. And
อร่อย
this is smoked salmon. Good.
Easy but yummy.
Mm.
2 hour cooking. เนาะ
Yeah, good.
เนี่ยเฮ็ดให้เด็กน้อยกินกระแซบใส่แครอทให้มันเพิ่มสีสัน อร่อยมาก Adapt parsley from my garden.
From your garden? Mm. Soon you have to show your garden when you.
Yeah, when they are growing.
Mm.
Starting now. อร่อย
So your garden, what do you have in your garden?
I have radish ในสวนไอปลูก radish ปลูกสลัด garlic
Radish?
ค่ะ But I not show them for now.
So we can survive.
I can survive for me. I can go to forest.
Yeah.
ดู อร่อย กินแบบไม่รอเลย มีคนว่าให้อายเนาะว่า
First time I see mashed potatoes like that. So.
Because I did before is I don't make it very smooth like that.
Mm.
I make it little.
But you use the machine?
Yeah. อร่อยเนาะ
Excellent.
มีคนว่าให้อายว่าเฮ็ดแต่คลิปกินผู้เดียว ไม่ได้สนใจแฟนเลยเดี๋ยวแฟนทิ้งก็ไม่รู้ตัวหรอกเพราะว่า พี่น้องจ๋า ไอซิว่าอย่างให้ฟังเนาะ ก่อนที่ไอซิเฮ็ดคลิปเนี่ย ไอถามพ่อใหญ่แล้วว่า กินข้าว อยู่บ่ถ้าเพิ่นกินไอก็เฮ็ดก่อนแล้วไอจังเฮ็ดคลิปเพราะว่าการเฮ็ดคลิปนี่มันนานถ้าให้เพิ่นถ่ากินนี่เพิ่นคงสิหิวตายนะ หิวแห้งค่ะนะ ไอต้อง เฮ็ดให้เพิ่นก่อน แล้วไอก็ เฮ็ดคลิปเจ้าของบ่แม่นว่า ไปนั่งกินอย่างเดียวนะ มันก็มีคนเว้าให้อายคือกันตอนอยู่บ้านนะ <laughs> ไอบอกให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบอกว่าเวลาไปหาโน่นหานี่หาเขียดหาผักหวานไปกันเป็นทีมว่า เวลานั่งกินนั่งกินคนเดียวบอกไอ้กินปลาแซลมอนนี่แหละตอนใหญ่นะ ไอ้สิบอกอย่างเนาะไอ้บ่เคยนั่งกินคนเดียวเลยจ้ะการที่ไอ้ซื้อปลามาแบบนี้ คือบางคนเขาเจ้าพวกลูกหลานพ่อแม่พี่น้องไอ้นะเพิ่นบ่อยากออก ในวิดีโอไอ้ก็แบ่งให้เพิ่นกินไอ้ก็กินของไอ้ พี่น้องไอ้เห็นตัดสินใจไอ้แค่ว่าเขานะตัดสินใจไอ้แค่ว่าเห็นไอ้กินผู้เดียวแหละคิดว่าไอ้เห็นแก่โตเวลาไปหานั่นหานี่แบบ ไปนำกันแบบนี้นะ มันบ่แม่นเด้อจ้า
So what do you tell them?
Not yet. อายอาจสิกินผู้เดียวในวิดีโอ
Mhm.
แต่เขากินข้างนอกนี่เนาะจ้ะเนาะ ไอ้ก็บ่ได้เห็นแก่ตัวปานนั้นจ้ะ I talk about have some comment, right? They say I am selfish when I was in my town. When I eat only yourself, but when you go to jungle, you take your parents, you take your sister, you take your niece go with you, but when you eat, you eat alone. I say I'm not selfish. I say <laughs> sometimes they don't want to be with me on a
Ah, yeah.
movie like you. Sometimes
Yes.
they say I always eating, don't care of husband. I say before I eat, I cook for you first and then I make video.
Sure. It's easier because you can talk
Huh? Yeah,
more
because when I make video, make such a long time, right?
easily. Yeah.
So I have to prepare your food first.
Mhm.
After that I make my video. But anyway, they can think what they want to think. Huh? I have another one. You want more?
Maybe we better to finish.
Okay.
Share. Take it for you.
อืม
Yes.
มันฝรั่งเนี่ยแบบว่า กินแล้วอยู่ท้องเลยจ้ะคือข้าวเลยลูกlike a sticky rice when you eat a potato keep you long day.
Yeah.
Oh, too good now. I am so hungry before. Weak. I'm really weak.
<laughs> Ah là là là. You become very, very quickly weak if you don't eat. Huh?
อืม แต่โดยส่วนมากแล้วมันฝรั่งเนี่ยเขาบ่ได้บดปานนี้หรอกจ้ะเขาสิบดน้อยๆในร้านอาหารนะแต่พ่อใหญ่เพิ่นมักแบบนี้อืมไอ้ก็มักไอ้ว่ามันแซ่บอืมอร่อยอร่อยเฉยเซเซเซ
Yeah. Excellent.
เซ
All right, Joy.
<laughs>
<laughs>
อืม So good.
I cannot eat all. My God.
So we are locked.
Yeah, we cannot going out. พวกอายังบ่สามารถจะไปไหนได้เลย Continue to do อีก2 อาทิตย์พู
We are same as in small island.
Okay, we are full now. Come to say hi and we eat together.
Okay.
I hope you enjoy with our video. See you again next video.
ส
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย